ชุดเอ็มเพียเนี่ยมันชุดอะไรวะกูอยากได้วะ
พินอคคิโอ
โคตรถูกอ่ะ
เออแม่งอยู่กับตัวน้ำแข็งเลยเนี่ย
ที่เอา60
นกโอ มันเอามาจากไหนวะ
ต้มกล่อง
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
ต้มกล่อง คนเยอะนะที่เนี่ยโอเค
ที่เติมเยอะน้องเติมเยอะ
ถ้าคนเยอะก็ลงนี่เลย
ครับพี่อ่ะ
ฮะ
บุ๊ก
โอ้โหบอกว่าตีเต็ม ตีขายค่ำอะ
เราจะสร้างแข่งใครเป็นหัวแข่งก็จัดกิจกรรมแข่งกันดิ
เออ
ใครเป็นเสี่ยสร้างแข่งให้หน่อย
ตั้งแค่แล้วก็ร่วมกิจกรรมด้วย
ไอ้พวกมึง
เออเป็นเสี่ย ใครเป็นเสี่ย
ไอ้ที่ผ่ายลงบ้านเดียวก็หมดเลย
ไม่พี่ถูกจริง
ไอ้ฟุกต้องไปเล่นกับไอ้เฟียส
แล้วไม่ยงไม่ยงไม่แยกเลยโอ้โหไปแล้วเอาสามล้อไปฟาร์มที่อื่นแล้วใครจะไปก็ไปขึ้นรถมา
มึงมากูไอ้เจมากูมารับกู
สามล้อไปได้สามคนนะ
มึงมาหากูดิ
ไปด้วยครับ เหรอพี่เป๊ก
ไอ้เจมึงหากูดิ
นะจะได้ยินไหมนะ
เออได้ยิน
พวกบอกว่าไม่งั้นจะเล่นกับตีหลักนะพวกตีนายพวกอะไร
เจมใครเป็นมึงก็เป็นหัวห้องดิ
แล้วก็
เอ้ยมึงก็เป็นหัวแคนมึงก็เป็นหัวแคนดิ
เดี๋ยวเจ๊บอกแคนเลยนะวันนี้
เออ
เฮ้ย
ไม่เอาไอ้เฟียสเข้านะไอ้เฟียสโหด
โอเคครับน้อง แต่น้องต้องเช็คกันนะน้อง ดูดิ
ไม่เอาไอ้เฟียสเข้านะไอ้เฟียสโหดเกิน
พี่ยกต่ำขึ้นนะน้อง
ไอ้โฟส
ครับ
ไม่เอาไอ้เฟียสเข้านะไอ้เฟียสมันโหดเกินว่ะมันบู๊อย่างเดียวเลย
อย่าหาบอกไม่เอาพี่เซ็เข้าแคน
ไม่ตามวะ เออที่ไหนโอ้โห
หาก็ว่าน้องว่า
วันนั้นบอก วันนั้นพี่เฟียสบอกโอ้โหก็ไม่ช่วยเลยโบโหช่วยไงอยู่อย่างไกลเลย
ทวี เล่นอ่ะขี่บักกี้คนเดียวไม่ให้คนอื่นซ้อนเลยนะแล้วก็ไปบวกกับเขาคนเดียว
เออ
ตอนนั้นเนี่ยทำไมพี่ไม่ตามผมมา
เออสายโหดที่หาย จะยอมเลยอะ
ฮาร์ดบอกกูอึ้งสีวงเลย
บอกให้กูตามที่หายกูอยู่ข้างหลัง มีคุณเจ็ดวะ
เจ็บจะย่อง
ต้องไปไอ้โฟสมึงอะไปหาตี้ลูกมากนะไอ้โฟส เฮ้ยกูมีคูณหกสองอัน
เอาอัน
เอามามา กดเบอร์หนึ่งใช่ปะ
ใจมึงจะออกแล้ว
กดมึงเบอร์หนึ่งใช่ไหม ไอ้โฟร์ยิงบอทไอ้สัส ไป
ปืนนั่นเล่นโคตรดีอ่ะ
เบอร์ไหน
I got supplies.
MK47 อ่ะ
MK47 ปืนอะไรวะ
ที่มันเป็นปืน
อ๋อเออเออเออปืนในระดับอ่ะ
ปัก ปักปัก ไม่ใช่
ไม่ได้ไปรับที่เดียว
ถ้าแกเจจีนายนะเดี๋ยวเจอเปียสนาย
ไอ้ ไอ้ออฟมึงไปรับเบอร์สี่นะไอ้โค้ดอะเดี๋ยวกูไปรับไอ้เจก่อน
ไม่เอาไม่ไปกับโอ๊คไม่
เออ มึงจะ ขี่รถทุกป่วยที่หายสามคันยังไม่เข้าวงเลยเล่นกูนะ
ใครๆก็จะบอก คือโอ๊คโอ้โห
ไปเร็วๆไปเร็วๆไอ้เจไอ้เจมาขับเลย
เจอกันในวงน้องชาย
อึ้งสีวง
จะถ่ายวงเขาเหล่า
มึงจะให้โฟร์ขับในรถอะ ขับที่ใดตายเนี่ย
เออรถกู
ไอ้เจบักเลย
บาบีบาบี
ไม่เป็นไรอ่ะ
ขี่เครื่องร่อนแม่ง
ไม่เป็นไรอ่ะ
ขี่เครื่องร่อนนะ
บาบีบราบีบรา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
บีไปแล้วล่นไปขับเครื่องบินนะ
เดี๋ยวคุณรถ
เฮ้ยเฮ้ยสถานที่โค้งเลย
เดี๋ยวให้โฟร์ขับเป็นรถ เฮ้ย
เอ้าบาบีบาบี
ไอ้เจไอ้เจมาดักสะพานเจดักสะพาน
ไอ้เหี้ยแม่ระวังเลยไอ้เจ๊
เอาแตก
โอ้โหขับดิ
สะพานสะพานมาดักสะพาน
ไป
ใครตายอ่ะ
โอ้ โหบุกเบิก
ไอ้เหี้ยโดน
อะไรเนี่ย เดี๋ยวกลับแบบไวเลย
ขับเครื่องบินเลย
บาบีบาบี
มึงไม่ไปสะพานนะ
จะไปจะไปจะไประบายโพสตาย
ไอ้โฟร์ใครทำมึงวะน่ะ
สะพานนรก บาบีบาบ
ไม่ได้ยินี เงียบเลยเงียบเลย เงียบเลย ตายตายเงียบ
เฮ้ยกูยังไม่ได้เติมมันกูมีน้ำมันนี่หว่า มีหมดเลย6 8 4 6เยอะชิบหาย
เติมเลยเติมเลยเบนซินเบนซิน
ฮัลโหล
ไอ้จีรถแรงอ่ะ
ขอเติมน้ำมันแล้วใช้กันเนี่ย
เน่แม่ เปล่า ไม่ได้
ไอ้โอ๊ตโดนดักกาวาตุ้มแก
ไอ้เจเจมานักมันตรงนี้เจมานักมันตรงนี้ เรียกเนี่ย
ผมบอกเข้าก่อนได้เปรียบ
นั่งหลังอยู่ก่อนเลย
บอดบอด บอด
เข้าก่อนได้เปรียบ
ไอ้เจโบดไอ้โบด
This way to the play zone.
คิดว่ามี
บาดีบาบุรี บา
ไอ้เจเจตามบ้านนี้กูขอ
ฮะ
เอออยู่นะไม่ได้ อยู่นะ
ฉันโดนอะไรอ่ะฉันก็ตายแล้วเนี่ย
มึงโดนอะไรไอ้เจมึงไปโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้โฟกไม่เป็นไรวะมันทำไมเป็นลมวะ
เอาข้ามก่อน ข้ามก่อนได้เปรียบ
มันบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปรอที่วงนะน้อง
ไปด้วยกันก็ไม่ตายแล้วกันนะไปคนเดียว
ไม่เก็บหมดละ
ๆไอ้ยมีคนฟาร์มแล้วว่ะ เนี่ยใครอยากได้สกบอะไรมาเอาเลยเนี่ย
อยากได้คูณ300
เนี่ยมาเอาดิ
I got supplies.
เดี๋ยวเอามา เต็มเลยเจ๊
นี่เสียงใครเดินมา
เก็บไปในกระเป๋ากูไม่ไหวแล้วเต็ม เข้าวงไง ไอเจน้ำมันไม่มีเนี่ย
หารถเปลี่ยน
ฟาร์มบ้านนี้ก่อนเปิดน้ำมัน
เออหิวของฮาร์ดอะจะฟาร์มทุกบ้านเลยอะ
ไม่รถ ฟาร์มเลยน้ำมันมันไม่มี
โกดังหน้าน่ะ
เดี๋ยวก็เจอรถกลับ
โกดังหน้ามี
ตามถนนมาเลยแล้วเจอรถมามีรถคว่ำทางซ้ายมือ
ไหน
รถตีลังกา
เจอไปเหรอ
ขวามือขวามือมีรถขวามือมีรถขวามือ
ขวามือมีรถ
ตรงทางนะตรงทาง
เฮ้ยรถแรงไว้เจ
แรงแรง
ซ้ายมือเมื่อกี้มีรถหงายท้องอยู่ มีคนนั้นเนี่ยในเมืองเนี่ย
รีบเลยรีบรีบรีบ
เนี่ยขวามือเนี่ยว่าน้ำมีที่ไหน
ขวามือมันมีอยู่แล้วบนเขา
จะรอดไหมวะ
เป็นเขาที่จะโลด
ประจัดมาเลยแบบเบิ่มเบิ่มมา มาไหนก็ได้
ฟังโค้ดนะฟังโค้ดนะเล่นเล่นบ้านนี้เลยเชียร์ฮาร์ดบ้านนี้กับติ๊กอะ
บ้านไหน
โอเค
มาเขียวมาเขียว
ข้างหน้าเราจะมีคนหรือเปล่า
ไม่มี
น่าจะมีแหละสักตีหนึ่ง บ้านนี้มีรถจอด
น้ำมันจะหมด
ข้างในอ่ะมีรถจอด
มันจะหมดแล้วนะ
เออแกเลี้ยวเข้าบ้านกิจบ้านเทพเลย
ข้างในโกดังมีรถจอดนะ เอารถไปจอด เป็นเฮียอะไรวะ
เบาๆกูเล่นเกมอยู่
ชาร์จวงมา
เออไอ้เหี้ยกูลืม
100 นัด66
ถึงนี่เบาๆไต่มันพูดอะไรวะ
คุยในเกม
จะหลอกเย็ดเขาไอ้ไต่วะ ยางที่อะไรแตกได้เลยวะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เอออยู่นี่ มีกูโดน AW
เฮ้ยโอ้โหตี้เลยอะ
ยางไม่แตกแต่หัวแตก
โอ้ยเจยิงเจ็บเลยขึ้นมาดึงนะครับ
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมจะมา
ดูอยู่ ไม่
อาร์ตน็อกไปหนึ่งแล้วพี่อาร์ตพี่อาร์ตต้องเล่นแล้ว
มึงต้องขึ้นมาดึงก่อน
น็อกไปหนึ่งแล้ว
พี่ฮาร์ดดาวไปแล้วฮาร์ดดาวไปแล้ว
ไม่เอาไม่ต้องขึ้นมาดึงกูก่อนเอามึงยิงก่อน
อืม อย่างนี้เสียเปรียบ
ขึ้นทางหลัง
อยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างบนเลยเหรอ
กูอยู่บนกูอยู่บนสุดเลยด่านฟ้าเลย
ค่อยๆไหลลงดิพี่ฮาร์ด
ไอ้เหี้ยโฟสจะบอกให้กูไปยิงดังบักกี้อ่ะ
บอกให้รีบเข้าวง มาชุบได้ปะเนี่ย
ได้ชุบได้แต่เดี๋ยวชุบเสร็จเดี๋ยวกูลงมา
ยิงกดไปคนนึงมันก็ชุบมันอยู่มันมาแล้วมันมาแล้ว มันไปมันไปเราต้องรีบชุบแล้วรีบเข้าวง
ไอ้ออฟไปดึงไอ้เจเอาไปดึงไอ้เจก่อน
พี่อาร์ตเกียมรถพี่อาร์ตเกียมรถเลยพี่อาร์ตเกียมรถ
รถอยู่ไหน เออไอ้ออฟไปดึงไอ้เจเลย
วงแรงด้วยต้องรีบเข้าวงพี่อาร์ตเกียมรถเลยมันตายไม่นานหรอก
รถอยู่ไหนวะ เออไป
อยู่ในบ้านนั่นน่ะอยู่ในบ้านเขาออกมาเราถึงปั๊มยาประมาณ10
เตรียม
วิ
ไป
เราออกซ้ายไปดีกว่า เอาตรงนั้นไปเขาขวาแล้ว
ไปดิไปดิตายอยู่แล้วมันน่ะโดนเลย ตรงไหน
ไป
โอ้โห อย่านะ
เราต้องรีบ
โอ้โหรถ
ติดไปแล้ว
เฮ้ยรถน้ำมันหมดด้วย เฮ้ยแต่รถมาเจ๊
ช้าดื้อเกิน
รถ
ไม่ทันแล้ว
ขาด
เดี๋ยวปั๊มเลือดเดี๋ยวปั๊มเลือดก่อน
ไม่ทันแล้ววงแรงเกิน ต้องเอารถมาคนนึง
รอบอีกสองรอบ
ไอ้
ยาจะใช้สูตรฉันว่านะถอดชุดแล้วก็ไปนอนอยู่ในทุ่งหญ้า
ใช่เหรอวะ
เป็นที่เล่นในเกม
ระวังบนระวัง
แกให้พี่ออฟหัน
ไม่ลงเลยพี่
แกให้พี่ออฟหันไปดูแกดิ
ไม่เห็น
พี่ออฟแกหันไปดูพี่ฮาร์ดดิ
ไม่เห็น เห็นไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น ยิงกันไปให้หมด เออ
เออแกนอนดิแกนอนดิ
ล็อกหมอบไม่ได้
แกไปนอนพุ่มหลังดีกว่าวะ
มันเห็นรถจะดีเฮียมันก็ยิงกูอีกอ่ะ
เอออยู่พุ่มอย่างนี้เลย
เฮ้ยมีตีนวิ่ง
เหี้ย ชิบหายแล้ว
ขวามีสโมก
ขวาขวา
ซ้าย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 มีสโมกพี่ออฟ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อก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  อุ้ยตัดเลยยิงน็อกเลยหน้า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 ล็อกหน้ากูเลย
กี่ตัว
ล็อกมึงสโมกมันดึงกูได้ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่นั้นตายแล้วมันไม่เห็นแล้ว
มันมาแล้ว
อื้อหือกำลังเปลี่ยนปืนเย้ย
โอ้โห
ช้าจิบหาย
เป็นงั้นอยู่แล้วมึงมาตูดแซนด์วิชเลย
ไอ้เหี้ยดีเลย
โอ้ยเราฆ่าตัวเดียว ไม่เคยได้ยิงใครเลย
อะไรนะพี่อาร์ต เหรอ
รถคว่ำ
อาร์ต
รถค้างเป็นเหตุสังเกตได้